กำลังนอนซุ่มอยู่อะ
งานนี้ซุ่มอยู่ตอนริมน้ำ
อืม เดี๋ยวขอบู๊ดีกว่า เดี๋ยวขอไปจุดสี่ก่อน เฮ้ย
แม่งปาระเบิดมาพอดีเวนเอ้ยมืดหมดเลย
ไม่ใช่ อืม อืม อุ๊ย โอ้โห เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลย <laughs> เฮ้ย
แม่งดูลำบากมากเลยว่ะมองไกลๆเนี่ย
ใช่
ภาพแม่งไม่ชัด กูต้องไปปรับภาพให้ texture มันคมชัดหน่อยแหละ
<laughs>
shader detail เหี้ยอะไรไม่เอา นี่ไง texture detail ปรับ high อย่างเดียวก็น่าจะอยู่แล้ว
อือฮึ
แม่งก็ไปชัดเหมือนเดิมอะ
ก็ทำเท่าที่ทำได้อะเนอะ
กูปรับ low เหมือนเดิมแล้วไอ้เหี้ยไม่ต่างเหี้ยจากเดิมก็ปรับ low นะ กูซุ่มมาพักนะกูจะไม่เห็นทีมมันออกมาให้กูยิงเลย
โอ้โห อือหือ แต่บ้านใช้ปืนอะไรอยู่อะ
ราคาก็8อยู่
อืม
ซุ่มอยู่ริมน้ำไม่ค่อยมีตัวมาให้ยิงเลย
<laughs> โอ้ติดติดติด
เอ้ายิงโดนเพื่อน
ยิงโดนเพื่อนนะ
แม่งวิ่งปาดกล้องกูคิดว่าศัตรูเวนกูยิงเต็มตัวเลย
<laughs>
ดีนะแม่งไม่ตาย
ดูยากใช่ไหมดูยาก
เออ
เหมือนเดิมนั่น อือฮึ
นี่สัตว์บาเลตเลย
<laughs> ตอนนี้เห็นคนเริ่มมากันแล้ว
นี่ก็มาแล้วเนี่ยตอนนั้นหันหลังมาน่าจะเจอนี่อยู่เจอชื่อนี่อยู่
อ๋อนู่นไงเจอแล้วนี่ไงนี่ไง ขึ้นบนเหรอนี่ขึ้นด้วยขึ้นด้วย
เฮียบาเลตมาจะไปซุ่ม
อ๋อขึ้นไปข้างบนนะ
ขึ้นได้ป่าวะ
ถ้างั้นเดี๋ยวกูไปบู๊กัน
ติดไอ้เหี้ยเอ้ย ขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวขอไปบู๊กับเพื่อนกัน อุ้ย เอ้ยเอ้ย อุ้ยติดโอ้โหเกือบปาติดเมื่อกี้
ยิงตรงไหนบอกวะ ตอนนั้นนี่นอนซุ่มอยู่ข้างหลังตรงนี้นะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เมื่อกี้อุ้ย อุ้ย โอ้โห
ต้องเปลี่ยนจุดวะ
แม่งเอ้ย ควั
นี่ต้องไปดักอีกทางนึงใช่ไหม
กดีเสร็จไม่ทันเมื่อกี้ เฮ้ยมีคนไทยด้วยเว้ย นี่ไงเห็นแต่บาร์แล้วนี่ไง โอ้โหบาเลต <laughs> สีขาวงามเลย ยิง เอือ <laughs> ล้ม
เสียงอย่างดังเลยเหี้ย
ตอนนี้เราเกิดอีก30กว่าวิ
กูนอนแผ่เลยอ่ะ
ตอนนี้กำลังดูคนส่องอยู่
จะมาให้กูยิงอยู่วะ
นั่นไงนั่นไง เอือ <laughs> สุดยอดไปเลยเว้ย
โอ้โห โคตรดังอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs> ยิง
ทะลุได้ป่าวะ
เฮ้ย เอาไม่คิดว่ายิงได้ ยิงซะแบบโอ้โหดังมากกำลังเกิดไปกำลังเกิดเอ้ยมาแล้วมาแล้วนั่นนั่นทางขวาทางขวาขึ้นสะพานมา
โอ้โหไปละ
เกิดพอดีเว้ย เดี๋ยวกำลังไปหาตะบาสอยู่
ใครปาควันตรงกูโดนวะเนี่ย อุ้ย
อุ้ย
เข้าหัว เชี่ยบาเลตของจริงว่ะเลย โคตรมัน ตอนนั้นที่ดูตอนนั้นอยู่เนี่ย
อือฮึ
อ่ะกูกดผิดหายไปแล้ววะนี่ไงดูอยู่ตอนนั้นไม่ได้ซื้อกล้องมาเหรอ
เดี๋ยว
บนหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
อุ้ย
หน้าต่างเมื่อกี้หน้าต่าง หน้าต่างหน้าต่างเห็นปะ นั่นแหละเออนั่นแหละ ยืนโผล่มาอยู่ ดูดีๆดูดีๆไว้
อุ้ยใครยิง RPG วะเมื่อกี้ เอ้ย
มาไง
ล่วง
อุ้ยอุ้ย อ้าว
เอา <laughs> มึงนี่หว่า
ใครเนี่ย
เฮ้ย
ยังไงไง
โอ้ยไม่ตาย เดี๋ยว
มุมตนัดดีนะแต่นี่ต้องหาจุดนอนใหม่วะ
ในบ้านหรือในนี้วะ <laughs> ระแวงหมดเลย
เอ้ายิงแม่งไม่โดน ได้ไงวะไอสัตว์โหแล้วเกิดอย่างนานเลยเวนเอ้ย
<laughs> เดี๋ยวกูรอข้างมาด้วยวะ
30 กว่าวิอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เรียบร้อยตาย
เนี่ยกูอยากได้ลูกซองมารอตรงนี้แล้วกัน
อุ๊ย แม่ง หลังหิน
สถานนี้แม่งดูชัดดีกว่าเนาะ
15 วิโอเคเอาเกิดเลยนี่หว่า
มันได้พอยต์อุ้ยใครยิงกู
ระวังด้วยระวังด้วย
เพื่อนแกเย็นนะ เพื่อนยิงกูใจเย็นนะ
<laughs> ต้องบอกกับเพื่อนใจเย็นๆด้วย โคตรเสียวเลยอุ้ย ได้ยินเสียงปืน
มันจะมาจากทางไหนวะ
อุ้ยนี่ไงโอ้โหเห็นแล้วแต่กูยิงไม่ทัน
นี่จะหาจุดซุ่มยิงตรงไหนดีอะ
นี่ไง <laughs> เห็นคนถือบาเลตอยู่ <laughs> ระวังนะเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าใช่พวกเราปะอ้าวนี่ไง
เพื่อนยิงไปละ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าตะพัด เฮ้ยมันนอนอยู่มันนอนอยู่ เอือ <laughs> สุดยอดไปเลยเว้ย
กูนอนมึงนอนกูนอนกูนอนบ้างเอา
อุ้ยแม่ง อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปาระเบิดบ้าง
กูเองระเบิดนี่ระเบิดนี่ เฮ้ย
อู้ โดนระเบิดตัวเองตาย
เอา
เฮ้อ
ระเบิดตัวเองตายเฮ้ย
ไอ้เหี้ยปาไปแล้วแม่งย้อยกลับมาโดนตัวกู มันย้อย
เฮ้ยไม่โดนหัวเว้ย
ใจเย็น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 
หลังเพื่อนได้บอกว่าน่ะ
เสียหาย
ไม่น่าใช่
นี่นอนอยู่ไหนเห็นปะ
เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ย
กระโดดมาโดนยิงว่าไงตอนนั้นนี่กำลังจะเกิดแล้ว แต่นี่เราแต่งปืนหน่อยวะเปลี่ยนกล้องหน่อยวะกล้องนี้มันซูมไกลเกินว่ะ
เอาสักคูณ4กำลังดีเนาะ
แต่คูณ4แม่งดูเอานี่ก็ได้แต่ว่าคูณ4มันดูลำบากเอาคูณ8อะไรไอ้เหี้ยล่อแม่งเลย
คูณ8เลยเหรอ
แต่ต้องเปลี่ยนปืนพกก่อน
กูเห็นแล้วนี่ละมึงเอ้ย อุ๊ยโอ้โหไม่เลย อีกตัวหนึ่งมันยิงนี่โอ้โห ไหนดูคนมีคูณ8ดิโอ้โห Desert อ๋อไม่ใช่ Desert นี่หว่า มันยิงทะลุไหมนะ
ไม่รู้ยิงไปก่อน
<laughs> เช็คก่อนใช่ไหมเช็คก่อน
เป็นที่อะไรเลยไงวะคนในสัตว์มันถึกจังวะ
เฮ้ย
อ้าวไอสัตว์ศพ
สะพาน มันมาทางซ้าย เมื่อกี้ทางซ้ายอยู่
อ่ะ
นั่นไง
นั่นแหละ
เมื่อกี้เห็นทางซ้ายอยู่มันเดิน <laughs> เดินข้าง
กูตายหาแล้ว
โอ้ย
กูไม่เล่นแล้วทนายอ่ะตอนนั้นมันซุ่มไม่ได้ว่ะด่านเนี้ย
โอ้โหแม่งเลย
เปลี่ยนเป็น Rifleman ละ
Rifleman
เอาปืนกลมาไล่ยิงมาละ
อีกกี่วิอ่ะ
โอ้ยาว เอา MP44 ยิงแม่งดีกว่า
<laughs> โอ้ เออ เฮ้ยอีก15 วิเว้ย โอ้โหนี่ <laughs> แม่งหมอบอยู่ในนี่ต้นไม้
เออแล้วมันก็เอาโอ้เอาโดนแล้วโดนแล้ว
โดนละโดนละ
อ๋อเพื่อนยิง ไปยิงเพื่อนกันเองทำไมอ่ะ
สงสัยคงจะคิดว่าไอ้นี่มันศัตรู
ตอนนั้นตามไหมยัง
ตามมาอยู่ตามมาอยู่ ปลาดีๆนะระเบิดปลายากมากเลยเกมนี้
ไปไกลๆไปไกลแล้ว
โยนย้อนไปนู่นอุ้ย อุ้ยโอ้โห
อุ้ย
แม่งเอ้ย
โอ้โหมึงยิงเม็ดเดียวทะลุโดนกูอะโดนกันหมดเลยเอาตายห่าหมดเลยทั้งสี่ตัวน่ะ
โอ้โห น็อกเลย
ปืนเหี้ยโคตรดีดเลย
กระสุนเจาะเปล่ามันมีให้เปลี่ยนกระสุนด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ใส่กระสุนเจาะมาแม่งกระ ยิงขึ้นมาเลยเหี้ย
แม่ง
ที่กูจะไปเปลี่ยนละ ใช้ปืนทองกูดีกว่า
แต่ปืนทอง
ถ้ามียิงมียิงโอ้โหมาติงนางอยู่แล้ว
ทุกเกมต้องมีปืนทองนี่ไง <laughs> ปืนทอง
เนี่ยเห็นนี่ถือปะล่ะ
อุ้ยโอ้โห victory ชนะ
ฮะ เห็นนี่ถือปะล่ะ
<laughs>